สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 3 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันในด่านที่ Area 3 กันแล้วนะครับ ก็มาเกือบจะครึ่งทางกันแล้วเนาะ นะครับเราก็เริ่มเล่นแต่ด่านแรกกันเลยไป มันก็จะแบบค่อยๆเถื่อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครมาข้างๆ ออกผีพุงพุยไส้แตกไปก่อนเลยแล้วกัน เวลามันขยโยกหัวเอาทำไมค้างตกใจเลยเมื่อกี้ เวลามันขยโยกหัวมันก็จะยิงโดนญาตินะครับเราก็รอให้มันนิ่งๆกันแล้วก็ยิงเป๊ะ หัวแตก <laughs> แค่นั้นเองครับ นะครับเราก็ไปต่อกันที่ด่าน2เลยแล้วกันครับ ฟับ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 ถึงยังวะถึงแล้ว มึงจะยิ่งเอียงทำไมวะเนี่ยวิ่งตรงๆก็ได้ไอ้ห้อย แม่งไม่โดนหัวเลยเอ้า2ตัวเลยเว้ย วุด2ตัวติดเดียว บอกมึงยืนบังกันเลยนะครับ บอกไม่ต้องมีน้ำใจแจกกูก็ได้อีตัวโดดตบเนี่ย แหม เห็นงี้รู้เลยครับแม่งยืนบังอยู่ บางทีก็ไม่บังนะบางทีก็บังนะ ไม่ เป็นญาติอะไรกับแขกบอกว่าแม่งชอบบังไอ้ห่า พอบังเรามองไม่เห็นนะครับแม่งมันก็จะแบบโดดมาฟุ๊บแล้วก็ตบแม่งครึ่งหลอดเลยครับ นะครับเราก็ไปต่อกันด่าน3นะครับ เอ้าไอ้ห่าแม่งอยู่ดิ ปืนมันจะสะบัดทำไม <laughs> เล่นซะหลอนเลย สะบัดปืนเพื่อ ยิงหัวฝีแตก โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับด่านที่ 3 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้กับ Zombie Frontier 3 นะครับ Area ที่ 3 นะครับ ด่าน1ถึง3ครับ เป็นไงครับ ก็จะค่อยๆเถื่อนขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งไปไกลก็เถื่อนขึ้นเรื่อยๆแหละ นี่ครับ ก็ชอบกันไหมครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้ก็เล่นสนุกดีนะ ถึงเก่าแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้เล่นก็ลองไปโหลดเล่นดูแล้วกัน ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ วิธีฟาร์มพี่ก็สอนมาตั้งแต่คลิปแรกเลยมั้ง ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 Area 1-3 นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีเกมอะไรน่าสนใจพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ